หนึ่งสถานในน้ำราเทืองเมืองทรงยา หาดใหญ่ หนึ่งดวงใจ รวมชีวันผูกพันหัวใจ เป็นหนึ่งเดียวความใฝ่ฝันแสงดาว งามดังสายรุ้งเรียว เกี่ยวดาวเกี่ยวเดือนเหมือนใจเราที่มุ่งหวัง ดังลำเพลินทะเล ดังคลื่นโห ฝากใจไฟหวังไฟถึงถึงเมืองหาดใหญ่ ปฏิญาณในยืนยงคงคำฟ้าศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิต ให้รู้คิดและให้รู้ทำนำสู่ใจ ลาให้ ตามไฟฝันแสนไกล รวมใจรวมทางรู้ทำให้สำเร็จพลัน อยู่คงเป็น ดังตะวันและจันทร์ ผูกพันผูกใจไฟถึงถึงเมืองหาดใหญ่ หาดใหญ่ แดนเด่นสดใส เมืองหาดใหญ่ ใหญ่ศึกษาเด่นสดใส เด่นศักดิ์ศรีที่รักยิ่ง รักหาดใหญ่อยู่เสมอ รักหาดใหญ่ไม่ทอดทิ้ง มันคง มันคง ทำรง ทำรงศักดิ์ศรี อยู่นิรันดร์ ขอแดนเด่นสดใส เมืองหาดใหญ่ใหญ่ศึกษา เด่นสดใส เด่นศักดิ์ศรี ที่รักยิ่ง
สวัสดีค่ะ ท่านทั้งหลายรวมทั้งผู้ครองที่นับถือทุกๆท่าน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ผู้บริหารมหาลัยหาดใหญ่ ได้จริงจัง ในการบริหารมหาลัย จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี เน้นเรื่องคุณธรรม ของนักศึกษาและเทคโนโลยีให้ทันสมัย กับโลกปัจจุบัน นักศึกษา ได้ทำประโยชน์ช่วยเหลือสังคมและสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยอย่างมากมาย ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ในนามผู้บริหารขอขอบคุณขอบใจผู้บริหารคณาจารย์ และนักศึกษาทุกๆคน ในการที่ได้ช่วยสร้างมหาลัยให้มีชื่อเสียง พร้อมทั้งขอขอบคุณท่านผู้ปกครองผู้สนับสนุน ผู้บริหารมหาลัยหาดใหญ่มุ่งมั่นที่จะสร้างมหาลัยหาดใหญ่ ให้เจริญรุ่งเรืองตลอด ไป เพื่อช่วยกันสร้าง ประเทศชาติของเรา สวัสดีค่ะ
ในวาระที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในปีนี้นะครับ ก็ถือว่ามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรนะครับ แล้วก็เริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่ เรามี อาจารย์เก่งๆ มีนักศึกษาเก่งๆ มีบัณฑิตเก่งๆ ที่จบออกไปได้งานดีๆ เยอะมาก ใน ระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยชื่อเสียงของม.หาดใหญ่ก็ เป็นที่รู้จัก ในระดับประเทศ หรือแม้ระดับอาเซียนนะครับ เพราะเราได้ มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับความเป็นนานาชาติของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายในระยะอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ การพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เนี่ย ก็จะ นำมาซึ่งความสำเร็จของบุคลากรของ ลูกศิษย์ที่จบไปนะครับ เพื่อ ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและ รับใช้ ชุมชนและสังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปี และทิศทางที่ชัดเจนในอนาคต รวมถึงพลังจากบุคลากร นักศึกษาและศิษย์เก่า จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนามหาวิทยาลัย และสังคมชุมชนให้เติบโตไปพร้อมกัน
พวกเรา อยู่ใน ความรู้สึกที่ ตื่นเต้น ที่มหาวิทยาลัยได้มีความเจริญก้าวหน้า รุดหน้าไปอย่างดี และที่สำคัญอย่างยิ่ง เราไม่ได้มีความภาคภูมิใจแต่เฉพาะภายในของเรา เราเอง ได้รับการสะท้อน จากชุมชนข้างนอก จากบุคคลภายนอกมากมายหลายอย่างด้วยกัน หลายแห่งด้วยกัน โดยเฉพาะใน ภาคใต้ ว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ ติดอันดับ หนึ่งของมหาวิทยาลัยเอกชนในภาคใต้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เรามีความเจริญได้ถึงวันนี้
ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้
พี่ดาเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นบุคลากรคนแรกของวิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ก็ได้นะคะ ตอนเริ่มเริ่มแรกการก่อตั้งอะค่ะ ที่วิทยาลัยเมืองเนี่ยค่ะแถวนี้ค่ะจะเป็นเหมือนป่าพรุอะค่ะ เป็นเหมือนป่าไม้มีแต่แหล่งน้ำมีแต่พื้นนะคะ
ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน เรามีนักศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เรามีคณะเดียว หนึ่งหลักสูตรนะครับ อาคารสถานที่ก็มีแค่อาคารเดียว
ก็เราก็สนุกสนานกันมากเพราะว่าจะรู้จักกันหมดทั้งอาจารย์ผู้บริหารแล้วก็นักศึกษาค่ะส่วนเจ้าหน้าที่ที่ support ก็ก็มีแค่สำนักงานอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง แห่งเท่านั้นเองค่ะ
ในช่วงที่เข้ามาที่นี่เนี่ย ตั้งแต่ปี สี่สาม นะคะก็ พบเจอเยอะค่ะความประทับใจเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือได้ทำในสิ่งที่ชอบก็คือการได้สอนหนังสือนะคะแล้วก็ได้เจอนักศึกษาพี่พี่เห็นเส้นสายความสัมพันธ์นะคะตั้งตั้งแต่นักศึกษาในห้องเรียนนะคะจนกระทั่งนักศึกษาที่เราทำกิจกรรมชมรมกับเขาแล้วก็พอมีโอกาสได้ก้าวออกไป นอกรั้วมหาวิทยาลัยไปถึงว่าเราไปทำกิจกรรมข้างนอกอะค่ะมันก็ยิ่งเห็นเห็นอะไรเยอะแยะมากขึ้น
ค่ะก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิชาการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนำเทคโนโลยีมาใช้ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นนะคะมหาวิทยาลัยมีการขับเคลื่อนสิ่งนี้อย่างรวดเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบุคลากรอย่างอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะเราจะเห็นว่าเราได้มีการเรียนรู้ซอฟต์แวร์ใหม่ๆเรียนรู้กระบวนการด้านเทคโนโลยีด้าน ไอ ที ใหม่ๆสิ่งเหล่านี้ค่ะเรามาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะการทำงาน
ตอนเข้ามาเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยที่แบบมีความกรีนอยู่แล้ว แต่ว่าตัวอาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นอาคารเดิมๆที่มีความคลาสสิกอะค่ะ แต่ว่าพอเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยก็เห็นความเป็นแบบความทันสมัยมากขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารหรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆ
เข้ามาทำงานที่นี่ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ก็ครบ สิบหก ปีที่ทำงานที่มอหาดใหญ่อะค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของมอก็คือมีความเจริญเติบโตมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่ออนเข้ามาที่นี่ก็เป็นวิไลเมือง จากวิไลเมืองก็เป็นมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เอกชนชั้นนำของภาคใต้ค่ะ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แหล่งเรียนไกลในวิชา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แหล่งรวมใจให้เราเป็นหนึ่ง หนึ่งในรั้วสีขาวแดงจับใจ ผ่องลำไพความดีที่เป็นหนึ่ง รวมใจพร้อมประจักษ์เป็นที่พักที่พึ่ง รักลึกซึ้งมวลประชา รวมใจรู้รู้คิดและรู้ธรรม รวมใจทำนำทางสร้างคุณค่า แทนความรู้
ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าความเติบโตของมอหาดใหญ่เนี่ยนอกจากเรื่องของ Facility นะครับอาคารอุปกรณ์การเรียนต่างๆซึ่งเรานำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เยอะมากนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยในความเปลี่ยนแปลงก็คือผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยและก็สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกตัวหนึ่งก็คือว่า เราขยายฐานนะครับของกลุ่มที่ได้รับ ประโยชน์จากมหาลัยเนี่ยออกไปต่างประเทศด้วยนะครับก็จะมีนักศึกษาต่างชาติเนาะเยอะที่สุดเท่าที่ผมจำได้ก็คือมาจาก สิบสี่ หรือ สิบหก ประเทศนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ผมเองไม่เคยสัมผัสมาก่อน
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองนะคะเพราะว่าทุกๆวันที่เราต้องมาทำงานทุกๆวันที่เราอยู่ที่นี่นะคะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขและเราก็อุ่นใจค่ะ
ในรั้วสีขาวแดงจับใจ ผ่องอำไพความดีที่เป็นหนึ่ง รวมใจพร้อมประจักษ์เป็นที่พักที่พึ่ง รักลึกซึ้งมวลประชา รวมใจรู้รู้คิดและรู้ธรรม รวมใจทำนำทางสร้างคุณค่า เถิดความรู้สูงสักเถิดความรัก
เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับผมก็มีความยินดีแล้วก็ขอชื่นชมนะครับกับทุกๆคนทุกๆฝ่าย
มีพัฒนาการที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะมุ่งสู่ระดับสากลในเร็ววัน
พี่คิดว่ามหาลัยหาดใหญ่ของเรานะคะ จะเป็นมหาลัยที่มีคุณภาพ
พี่มั่นใจว่ามหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะจะก้าวไปข้างหน้าอีกได้ยาวไกลค่ะ
ก็ถือว่าเรามีการขับเคลื่อนในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในทีมผู้บริหารของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะ
ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนองค์กรนะคะก็คิดว่าองค์กรจะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าในอนาคตขึ้นไปอีกค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่ร่วมงานด้วยแล้วก็ อยากขอบคุณมอหาดใหญ่
ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาเป็นหนึ่งในบุคลากรของมอหาดใหญ่ครับ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับอยู่คู่เมืองหาดใหญ่อยู่คู่จังหวัดสงขลานะครับอยู่คู่กับคนที่อยากจะมาหาประสบการณ์อยากจะมาหาโอกาสในการเรียนในการพัฒนาตนเองนะครับผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยหาดใหญ่นั้นก็คงจะเป็นสถานที่นะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพัฒนาตัวเองนะครับเข้ามาใช้สถานที่เข้ามาสร้างโอกาสที่นี่ต่อๆไปนะครับ
ก็รักมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ